สวัสดีครับ มาลงคลิปลับคมมีดพับให้ดูคร่าวๆนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบ ตัวนี้เป็นกันโซ่โมเดล 6 หรือว่าซีรีส์ 6 นะครับ เป็นเหล็ก 440A ก็เป็นรุ่นน้องของ 440C นะครับ แต่ตัวนี้ จากที่ผมลับคมผมรู้สึกว่ามันแข็งกว่าตัว 440C ของกันโซ่ด้วยกันเองนะฮะ ไม่รู้รู้สึกไปเองหรือเปล่านะ ก็จะรับเปิดที่หินเพชรโคเมริเบอร์ 400 นะครับ เป็นการเปิดหน้าคมใหม่จากมีดทื่อให้มันมีเกสรคม สลับซ้ายขวาเหมือนที่เคยแนะนำไปนะครับ แล้วก็ต่อที่เบอร์พันแต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้ ก็มาต่อที่เบอร์ 3,000 เลยนะครับ ใช้เป็นหิน Altstone หรือว่า ALT Stone เป็นของแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ เป็นแบรนด์น้องใหม่ของเขา แบรนด์นี้เป็นตัวแทนจำหน่ายของหินซูฮิโร่ มานานหลายปีแล้วนะครับ ก่อนที่จะออกเป็นหินของแบรนด์ตนเอง มาเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ มีคุณภาพที่ใกล้เคียงตัวซูฮิโร่เซรักนะครับ แล้วก็ความรู้สึกการลับคมเนี่ยใกล้เคียงมาก เป็นเนื้อหินที่ไม่แข็งไม่อ่อนนะครับ เหมือนตัวเซรักเลย แล้วก็ให้ความเป็น creamy หมายถึงโคลนมันนะ คล้ายๆกับพวกเนื้อครีมมากกว่าที่จะเป็นโคลน ของหินปกตินะครับ ต่อที่เบอร์ 5,000 แต่ว่า คุณภาพเนี่ยมันไม่ได้เท่าเซรักเป๊ะๆขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าใกล้เคียงมาก ถ้าเทียบด้วยราคาที่มันถูกกว่าเป็นเท่าตัวหรือว่า 2 เท่าตัวแล้วเนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะครับ แต่ว่ามันจะมี ไซส์ที่เล็กหน่อยนะครับ หน้ากว้างอยู่แค่6เซนติเมตรความยาวหินอยู่ที่18เซนติเมตร ก็ตามต้นทุนนะเนาะ ก็ไม่ได้แปลกใจอะไร เป็นธรรมดานะครับ เขาต้องลดต้นทุนลงมา ตัวสารขัดก็จะใช้เป็น WA หรือว่าอลูมินาเป็นสารขัดเดียวกับตัว Suehiro Serax เลยนะครับ เดี๋ยวก็ไปรับต่อที่เบอร์ 8,000 ตัวใบมีดทันโตแบบนี้รับเป็น2ช่วงคมนะครับ ก็คือรับตรงท้องคมก่อน แล้วก็ยกขึ้นมารับตรงปลายอีกครั้งหนึ่ง เป็นเหมือนรับมีด2เล่มอ่ะ ผมก็อธิบายไม่ค่อยถูก เหมือนตอนแรกที่ผมรับตัวหินเพชรไป มีตัวอย่างอยู่นะครับ ต่อที่เบอร์ 8,000 ก้อนนี้เป็นก้อนจบคมนะครับ ตัวนี้จะไม่เน้นสร้างเกสรคมแล้ว จะเป็นการเก็บเกสรคมแล้วก็ขัดเงาซะมากกว่า แต่ว่าเบอร์ 8,000 ของเขาก็ยังกินเหล็กได้ดุอยู่ดีนะครับ ความรู้สึกก็ใกล้เคียงเซรักทุกเบอร์เลยนะครับ แต่ว่าขนาดมันก็เล็กกว่าพอสมควรเลย ใครที่เอาไปลับมีดพับอาจจะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ปลายมีดมันจะล้นหินออกไป ก็ความคมที่ได้หลังการเก็บเกสรคมด้วยแผ่นหนังนะครับ สต็อปหนัง เงาที่ได้มันก็เป็นกระจกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะมีความเป็น มัวมัวหมองหมองในกระจกสักหน่อยยังไม่ได้ใสเท่าตัว Serac ขนาดนั้น แต่ก็เรียกว่ากระจกเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยนะครับ ถ้าเทียบกับราคา ไปสู้กับตัว Suehiro Serac ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้